ดอยเมิงเป็นดอยสูงอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปทางทิศตะวันตกประมาณสี่กิโลเมตรบนดอยอุดมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ของป่าและสมุนไพรนานาชนิดเป็นแหล่งทรัพยากรแหล่งอาหารของชาวบ้านหลายหมู่บ้านที่อาศัยดำรงชีพสืบต่อกันนานมา แต่ระยะหลังๆเหตุการณ์ได้เปลี่ยนไปไม่ค่อยมีใครกล้าขึ้นไปบนดอยเมิงด้วยรู้กันว่าพวกหมอผีหมออาคมใช้เป็นสถานที่ปล่อยของทดลองวิชาคุณไสยอันเป็นมนต์ดำพวกหมอผีบางคนไปเรียนวิชาลึกลับเช่นเสกของเข้าท้องปลุกผีเสกหุ่นพยนต์เสกควายธนูเป็นต้นวิชาเหล่านั้นมีอาถรรพ์เมื่อเรียนมาแล้วจะต้องใช้เดือนละครั้งเป็นอย่างน้อยจะเก็บไว้เฉยๆมิได้หากไม่ใช้จะเกิดอันตรายที่เรียกว่าของเข้าตัวทำให้เกิดอาการคุ้มคลั่งเป็นบ้าและบางรายก็ถึงตายด้วยพลังแห่งมนต์ดำของตน ดังนั้นเพื่อป้องกันอาการของเข้าตัวจึงต้องทำพิธีปล่อยของไปโดยใช้ดอยเมิงเป็นสถานที่ปล่อยของทดลองวิชา วันที่ปล่อยก็มักจะเป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำถึงวันนั้นมีคนเล่าว่าบนดอยเมิงจะมีของอาถรรพ์พุ่งผ่านไปมาดังเฟี้ยวฟ้าวบางครั้งกระแสลมก็จะพัดอู้อู้อื้ออึงแล้วเงียบหายไปเฉยๆพวกภูตผีลี้ลับจะกรีดร้องบ้างก็คำรามดังโหยหวนน่าสยองใจพวกหุ่นพยนต์ควายธนูวัวธนูจะเดินวนเวียนเป็นร่างเงาดำวูบวาบวูบวาบบางตนก็ห้ำหั่นต่อสู้กันเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว ด้วยเหตุนี้บนดอยเมิงจึงเป็นแดนอาถรรพ์อันตรายพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะย้ำเตือนลูกหลานของตนเสมอว่า พวกสูอย่าไปที่ดอยเมิงกันนะใครไปจะโดนตะปูโดนหนังควายเข้าท้องและจะโดนพวกผีหุ่นพยนต์หลอกหลอนทำหายเคยมีคนไปตายที่นั่นหลายคนแล้วละ คำตักเตือนนี้ผู้คนชาวบ้านชาวเมืองจึงไม่กล้าขึ้นไปยังป่าดอยเมิงเพราะเกรงกลัวอาถรรพ์มนต์ดำมีเพียงคนต่างถิ่นหรือคนที่ไม่รู้เท่านั้นที่ยังเข้าไปหาของป่าหาสมุนไพรแล้วพักแรมคืนจึงมักจะถูกอาถรรพ์มนต์ดำต้องเจ็บป่วยเสมอเสมอ บางรายแก้ไขไม่ทันก็ถึงตาย ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางทิศตะวันออกของดอยเมิงมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งผู้เป็นพ่อชื่อสางจาแม่ชื่อนางมุนส่วนลูกหญิงตัวน้อยชื่ออ่อนคำ สางจาและนางมุนเป็นผู้มีจิตใจเมตตากรุณาฝักใฝ่ในบุญกุศลถึงวันพระวันศีลจะหุงข้าวทำกับข้าวตามแต่จะหาได้ไปใส่บาตรเสมอเสมอ ด้วยมีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย เวลาไปวัดก็จะไปด้วยกันตอนลูกน้อยยังเล็กอยู่ก็จะผลัดเปลี่ยนกันอุ้มไปครั้นพอลูกเดินได้ก็จูงแขนให้เดินตามพอโตขึ้นมาหน่อยก็ให้ลูกเดินเองคนทั้งสามแม้จะมีฐานะยากจนปลูกกระท่อมน้อยอยู่กลางนาแต่ก็มีความเป็นอยู่ที่ผาสุกเพราะต่างคนต่างมีคุณธรรมความดี กาลเวลาผ่านพ้นไปจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อลูกน้อยอายุได้ห้าขวบเต็มได้เกิดเคราะห์ร้ายที่ไม่คาดคิดขึ้นนั่นคือตอนต้นฤดูหนาวหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวใส่ยุ้งฉางเสร็จแล้ว ลูกน้อยซึ่งกำลังน่ารักได้ป่วยเป็นไข้และเบื่ออาหารร่างกายผายผอมลงอย่างรวดเร็วนอนสมอยู่บนเสื่อสางจาผู้เป็นพ่อและนางมุนผู้เป็นแม่ห่วงลูกใจแทบขาด หาอยู่หายาหลายชนิดหลายขนานมาต้มมาป้อนแต่อาการของลูกก็ไม่ดีขึ้นเลยวันหนึ่งสางจาจึงได้เอ่ยกับนางมุนภรรยาขึ้นว่า มุนเอ้ยพี่ได้ยินข่าวว่าในเวียงโตงโน้นมีหมอยาที่เชี่ยวชาญอยู่คนหนึ่งเขาสามารถวิเคราะห์และรักษาโรคได้ชะงัดนักพี่ว่าจะไปขอร้องให้เขามาดูอาการลูกน้อยของเฮาเขาชื่อหมอเหวิน โอ้พี่สางจาหมอเหวินน่ะเหรอเขาก็เคยได้ยินกิตติศัพท์เขาเป็นหมอประจำตัวเจ้าฟ้าเจ้าเมืองค่ายาของเขาแพงกว่าหมอธรรมดาหลายเท่าเขาจะมีเงินให้เขาเหรอ และอีกอย่างหนึ่งระยะทางจากหมู่บ้านของเฮาไปยังเวียงโตนก็ไกลมากเป็นทุ่งนาป่าดอยหมอเขาจะมาเหรือพี่ นางมุนถามสามีด้วยความทุกข์ความกังวลใจ มาหรือไม่มาก็ต้องลองดูหากบุญของลูกยังมีบุญคงจะช่วยดลจิตดลใจให้เขาเกิดเมตตาส่วนค่ายาค่ารักษาหากเขาเรียกแพงพี่ก็จะขายข้าวในยุ้งของเราทั้งหมดจ่ายให้เขาไป ขอให้เพียงเขามาช่วยรักษาลูกน้อยของเฮาให้หายก็แล้วกัน ปรึกษากันด้วยความรักและเป็นห่วงชีวิตลูกดังนั้นแล้วรุ่งเช้าสางจาก็รีบเดินทางออกจากบ้านมุ่งหน้าไปยังเมืองเวียงโตนซึ่งอยู่ห่างไกล เขาไปถึงเวียงโตนในตอนใกล้ค่ำด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางทั้งวันจึงแวะเข้าไปพักที่วัดกลางเวียงขออาศัยพักผ่อนหลับนอนบนศาลา ท่านเจ้าอาวาสวัดได้ถามเขาว่า โยมมาจากไหนมาธุระอันใดที่ตัวเมือง เฮามาจากหมู่บ้านดอยเมิงท่านครูบาลูกน้อยของเฮาป่วยเป็นไข้หนักมาหลายวันหลายคืนแล้วกินยาไปหลายขนานก็ยังไม่หาย เฮาได้ยินข่าวว่าที่ตัวเมืองเวียงโตนมีหมอผู้เชี่ยวชาญชื่อหมอเหวินเฮาจะมาขอความเมตตาจากเขาให้ไปช่วยรักษาลูกของเฮา ท่านครูบาครั้นได้ฟังก็ทำท่าหนักใจแทนพูดขึ้นว่า โยมเอ้ยหมอเหวินนั้นเป็นหมอที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองคนไข้ของเขามีมากค่ายาของเขาก็แพงเขาจะยอมไปกับโยมเหรอ สร้างจาอ้ำอึ้งก้มหน้าท่านครูบาเห็นอาการของเขาแล้วก็เมตตาสงสารแนะนำขึ้นอีกว่า โยมสร้างจาในเวียงโตนมีหมอเก่งที่สุดอยู่สองคนคือหมอเหวินคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งชื่อหมอสวยโยมจงลองไปหาหมอเหวินก่อนหากหมอเหวินเขาขัดข้องก็ให้ไปหาหมอสวยนะสองคนนี่เก่งพอๆกัน คืนนั้นหลังจากฟังคำแนะนำของท่านครูบาวัดกลางเวียงแล้วสางจานอนไม่หลับเขาเกรงว่าหมอเหวินจะไม่ยอมไปรักษาลูกน้อยของเขาด้วยความกังวลนี้เขาจึงได้ไปจุดธูปอธิษฐานต่อหน้าองค์พระเจ้าพาราทองซึ่งประดิษฐานอยู่บนศาลาแห่งนั้นโดยกล่าวขอพรบนบานขึ้นว่า ข้าแต่องค์พระเจ้าพาราเฮานี้เป็นคนจนยากเดินทางมาไกลเพื่อไปตามหมอรักษาลูกน้อยที่ป่วยหนักขอคุณแห่งพระองค์จงช่วยเหลือดลใจให้หมอได้โปรดไปรักษาลูกของเฮาให้หายด้วยเถิดหากสมประสงค์แล้วเฮาสัญญาว่าจะกลับมาที่วัดแห่งนี้แล้วกวาดถูทำความสะอาดศาสนสถานลานเจดีย์เป็นเวลาเจ็ดวันขอให้คำอธิษฐานนี้จงสำเร็จผลด้วยเถิด อธิษฐานบนบานถึงสามครั้งสามหนแล้วจึงเอนตัวลงนอนจนกระทั่งหลับไปพอรุ่งเช้ากราบลาองค์พระเจ้าพาราทองและท่านครูบาเจ้าอาวาสแล้วก็รีบไปหาหมอเหวินซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้ๆกาดหลวงก้มไหว้ด้วยความนอบน้อมพินอบพิเทาแจ้งความประสงค์แห่งการมาของตน หมอเหวินจ้องมองดูชายชาวนาแห่งบ้านดอยเมิงด้วยแววตาที่เฉยเมยเขาคิดในใจว่า เจ้าชาวนาคนนี้ท่าทางเป็นคนยากจนคงจะไม่มีเงินคุ้มค่ากับการที่เราจะเสียเวลาไปรักษา เขาคิดดังนั้นแล้วจึงเอ่ยขึ้นว่า นี่สูข้าไปกับสูไม่ได้หรอกคนไข้ของข้ามีมากจงไปหาหมอคนอื่นเถอะ พูดบอกแล้วก็เดินเข้าห้องไปอย่างไม่มีเยื่อใย สางจาผิดหวังเดินเงาเงาออกจากบ้านหมอเหวินสอบถามผู้คนในกาดหลวงถึงทางไปบ้านของหมออีกคนคือหมอสวยซึ่งท่านครูบาเจ้าอาวาสแนะนำไว้เมื่อวาน เมื่อพบแล้วเขาได้เข้าไปหาน้อมไหว้พูดบอกเล่าถึงอาการของลูกน้อยให้หมอสวยได้ฟัง หมอสวยถามว่า บ้านสูอยู่ที่ไหน บ้านเฮาอยู่ดอยเมิงเป็นบ้านนาป่าดอยไม่มีหมอที่เชี่ยวชาญเลยอาการลูกน้อยเฮาหนักมากขอความกรุณาจากคุณหมอได้โปรดไปช่วยชีวิตลูกน้อยของเฮาด้วยเฮาหมดที่พึ่งแล้วเมื่อพักใหญ่ที่ผ่านมาไปหาหมอเหวินแต่หมอเหวินท่านไม่ไปเฮาจึงได้มาหาท่านตามคำแนะนำของท่านครูบาวัดจองกลางเวียง ซางจาพูดบอกหมอสวยด้วยน้ำเสียงที่หม่นหมองเกรงอกเกรงใจ หมอสวยเป็นหมอใจดีมีคุณธรรมเมื่อรู้ว่าสางจาเดินทางมาไกลจึงบังเกิดความเห็นใจเมตตาสงสารพูดตอบว่า ไป ข้าจะไปกับสู สางจาพอได้ฟังว่าหมอสวยจะเดินทางไปรักษาลูกน้อยของตนก็ยินดีจนสุดพรรณนาก้มกราบหมอด้วยความซาบซึ้งใจรีบนำพาหมอเดินทางกลับสู่บ้านเรือนของตน เมื่อไปถึงหมอสวยได้ตรวจดูอาการของหนูน้อยอ่อนคำอยู่ครู่หนึ่งก็รู้ถึงสาเหตุแห่งโรคจึงได้เขียนชื่อตัวยาซึ่งเป็นยาสมุนไพรให้ห้าอย่างแล้วบอกว่า สางจาข้ามีเวลาน้อยต้องรีบเดินทางกลับไปรักษาคนอื่นๆอีก เจ้าจงไปแสวงหาสมุนไพรห้าอย่างนี้มาต้มให้ลูกน้อยของเจ้าดื่มเอง แล้วในไม่ช้าอาการไข้ก็จะหายไป สางจาพิจารณาดูชื่อยาสมุนไพรทั้งห้าอย่างเขารู้จักสี่อย่างสี่อย่างนั้นมีอยู่ในป่าละเมาะใกล้บ้านแต่อีกอย่างหนึ่งที่ชื่อว่าดอกเอื้องแสะแสงจันทร์นั้นเขาไม่เคยได้ยินเลยจึงถามหมอซึ่งหมอก็อธิบายให้ฟังว่า ดอกเอื้องแสะแสงจันทร์ ก็คือเอื้องแสะธรรมดานั่นแหละแต่จะต้องไปเก็บในตอนเที่ยงคืนวันพระจันทร์เต็มดวงขึ้นสิบห้าค่ำห้ามเก็บวันอื่นเวลาอื่นเก็บมาทั้งต้นทั้งรากและดอกนำมาต้มรวมกันกับตัวยาอีกสี่อย่าง หากทำได้ตามนี้จะได้ผลมีคุณภาพทางยาสูงสุด หมอสวยผู้กรุณาบอกแนะนำแล้วก็เอ่ยอำลา ซางจาถามด้วยความเกรงใจว่า ท่านหมอ ขอบพระคุณที่เมตตามาดูอาการลูกน้อยของเฮาและบอกชื่อตัวยาให้ เออแล้วแล้วท่านหมอจะคิดค่ารักษาเท่าไหร่ เอาไว้ให้ลูกน้อยของสูหายดีก่อนหากหายแล้วจะให้เท่าไรข้าก็เอาตามนั้นหากไม่หายก็ไม่ต้องให้สูไม่ต้องเป็นกังวล แต่ข้าขอให้ความมั่นใจแก่สูว่าหากได้ยาทั้งห้ามาครบและต้มให้ลูกน้อยของสูกินแล้วภายในสามวันต้องหายอย่างแน่นอน บอกแล้วหมอสวยผู้เมตตาก็เดินทางกลับคืนไปยังเวียงโตนอันเป็นที่อยู่ของตน ฝ่ายสางจ่าไม่รอช้าเพราะคืนพรุ่งนี้จะเป็นคืนจันทร์เพ็ญสิบห้าค่ำแล้วเขารีบไปขุดหาเก็บยาสมุนไพรสี่อย่างตามที่หมอสั่งมาได้ครบถ้วน ยังขาดอีกเพียงสิ่งเดียวคือดอกเอื้องแซะแสงจันทร์ซึ่งหายากจะต้องขึ้นไปหาบนดอยเมืองเท่านั้นที่อื่นไม่มี พี่สางจาพี่จะไปได้อย่างไร ตอนกลางคืนบนดอยเมืองมีแต่ของอาถรรพ์คุณไสยที่เป็นอันตราย นางมุนทักท้วงสามีด้วยความห่วงใย มันจำเป็นพี่จะเสี่ยงไปเพื่อลูกน้อยของเฮาหากไม่ไปก็จะไม่ได้ตัวยามารักษาลูก นางมุนได้ฟังก็น้ำตาไหลสะอื้นตื้นตันห่วงสามีก็ห่วงแต่ชีวิตลูกน้อยก็สำคัญยิ่งกว่าจึงจำใจต้องให้ไปเพราะพ่อแม่นั้นยอมตายแทนลูกได้ จางจาเดินขึ้นไปถึงดอยเมืองในตอนบ่าย พยายามเหลียวแลหาต้นดอกเอื้องแซะซึ่งมักจะเกิดอยู่ตามคาคบไม้เดินหาเป็นเวลานานไม่พบเลยพบเหมือนกันแต่เป็นต้นเปล่าๆไม่ออกดอกซึ่งใช้ไม่ได้ สางจาเดินหาจนท้อใจจึงนั่งลงทอดอาลัยด้วยความผิดหวัง ทันใดนั้นพลันสายตาของเขาได้เหลือบแลไปเห็นกลดของพระธุดงค์รูปหนึ่งกางอยู่ใต้โคนไม้ด้วยความเป็นสาธุชนผู้เคารพในพระรัตนตรัยเขาจึงคิดว่า โอ้นั่นพระธุดงค์พระธุดงค์รูปนั้นมาจากที่ไหนท่านคงไม่รู้ว่าบนดอยนี้มีอันตรายมาก คิดแล้วจึงรีบลุกตรงไปหาเห็นพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งนั่งสงบนิ่งอยู่ใต้มุ้งกลดซึ่งมัดรวบไว้ ก้มลงประนมมือกราบท่านแล้วเอ่ยทักทายขึ้นว่า ไม่สูงค่าท่านเจ้าบุญท่านคงจะมาจากต่างเมืองจึงไม่รู้ว่าบนดอยแห่งนี้มีอันตรายไม่ควรพักแรมคืนเลย ไม่สูงค่าโยมเอ๋ยอาตมาธุดงค์มาจากเวียงหมอกใหม่บนดอยสูงแห่งนี้มีอันตรายอันใดหรือ พระธุดงค์หนุ่มรูปนั้นถาม ดอยนี้ชื่อว่าดอยเมืองท่านเจ้าบุญพวกหมอผีหมออาคมชอบปล่อยคุณไสยมาที่นี่เพื่อทดลองวิชาในเวลากลางคืน มีคนถูกอาถรรพ์ล้มป่วยเจ็บตายไปมากรายแล้วเจ้าบุญจงรีบลงไปจากที่นี่ไปหาที่พักแรมคืนใหม่เถอะ พูดแล้วก็เหลียวซ้ายแลขวาอย่างระวังภัยไปในแดนป่ารอบตัว พระธุดงค์หนุ่มท่านสงบสำรวมไม่ได้มีอาการตื่นเต้นท่านพูดตอบว่า ยินโจมข้าขอบคุณที่หวังดีตักเตือนแต่อาตมาอธิษฐานปักกลดแล้วถือสัจจะจะขอพักแรมบนดอยนี้ไม่หนีไปไหน แล้วโยมเล่าไม่กลัวหรือรู้ว่ามีอันตรายจะขึ้นมาทำไมหนอ กลัวสิท่านเจ้าบุญแต่เฮามีความจำเป็นลูกน้อยของเฮาป่วยหนักต้องขึ้นมาหายาสมุนไพรหากได้แล้วเฮาจะรีบลงจากดอยนี้ไปทันที สางจาเล่าความจำเป็นของตนให้พระธุดงค์หนุ่มได้ฟัง ยาสมุนไพรที่โยมต้องการคืออะไรหรือ ดอกเอื้องแสะท่านเจ้าบุญ แต่เฮาเดินหาจนเมื่อยแล้วยังไม่เจอสักดอกเลยท่านเจ้าบุญได้เห็นบ้างไหม พระธุดงค์หนุ่มจากเมืองไทยรู้สึกซึ้งใจในความรักของพ่อที่มีต่อลูกน้อย แม้จะรู้ว่าเป็นถิ่นมีอันตรายแต่ก็ยังเสี่ยงขึ้นมายอมเอาชีวิตของตนเข้าแลกนี่แหละหนอจึงมีคำกล่าวว่าพระคุณพ่อล้นฟ้ามหาสมุทร พระธุดงค์หนุ่มบังเกิดความเมตตาจึงกล่าวแก่สางจาว่า โยมเอ๋ยห่างจากที่นี่ไปทางเหนือไม่ไกลเท่าไรมีต้นซ่านใหญ่ต้นหนึ่งจงลองไปดูเอาเถิด สางจาพอได้ยินก็ดีใจ รีบลุกเดินไปค้นหาทางเหนือตามที่พระธุดงค์หนุ่มท่านบอกแล้วก็เป็นความจริงเพราะที่โคนต้นซ่านใหญ่ต้นนั้นมีเอื้องแซะขึ้นเกาะอยู่และกำลังออกดอกบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมโชยรวยรินมาตามสายลม เจอแล้วเจอแล้ว สางจาอุทานด้วยความยินดีความหวังว่าลูกหญิงตัวน้อยของตนจะหายจากอาการไข้และมีชีวิตที่ยืนยาวพุ่งโพลงขึ้นเต็มดวงใจ เขารีบเดินจ้ำกลับไปประนมมือไหว้พระธุดงค์พลางกล่าวขอบคุณว่า ยินโจมข้าเจ้าบุญเขาเจอแล้วขอบพระคุณหากท่านไม่บอกเขาก็ไม่หูว่าจะเจอหรือไม่ เมื่อเจอแล้วทำไมจึงไม่เก็บมาหนอ พระภิกษุหนุ่มสงสัย สางจาจึงได้บอกให้ท่านรู้ว่าจะต้องคอยเก็บในเวลาเที่ยงคืนตรงเพราะเป็นเคล็ดของหมอยาที่สั่งไว้ ครั้นพอมืดค่ำสางจาก่อกองไฟพลางพูดเตือนพระธุดงค์หนุ่มขึ้นว่า เจ้าบุญข้าคืนนี้เป็นคืนเพ็ญอาจจะมีพวกหมอผีหมออาคมปล่อยของคุณไสยให้ล่องลอยมาหากท่านได้ยินเสียงอะไรหรือว่าเห็นอะไรท่านอย่าฮ้องทักนะให้เงียบไว้หรือว่ากลั้นใจไว้ก็ได้ ทำไมหรือโยมสางจาหากทักถามจะเกิดอะไรขึ้นหรือ ไม่ได้ไม่ได้ท่านเจ้าบุญมันจะเข้าตัวท่านทันทีมันอาจจะเป็นตะปูเป็นหนังควายหรือว่าเขี้ยวงาที่หมออาคมเขาเสกปล่อยมา พระธุดงค์หนุ่มได้ฟังคำแนะนำแล้วก็นิ่ง จากนั้นท่านก็ดึงมุ้งกลดลงสวดมนต์ทำวัดเย็นตามลำพัง ส่วนส่างจาก็เอนตัวลงนอนบนแผ่นใบตองข้างกองไฟรอให้ถึงเวลาเที่ยงคืน เวลาผ่านไปผ่านไปจนถึงห้าทุ่มดวงจันทร์เพ็ญลอยสูงส่องแสงสว่าง ป่าบนดอยเมิงซึ่งเงียบสงบมาตั้งแต่หัวค่ำก็มีอันเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหัน นั่นคือจู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังแซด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 พุ่งผ่านยอดไม้มาอย่างรวดเร็วได้ยินแต่เสียงมองไม่เห็นว่าเป็นอะไรเห็นเพียงแต่ว่าพอมันพุ่งผ่านไปทางไหนกิ่งไม้ใบไม้ก็ขาดร่วงปลิวกระจายลงมา ส่างจาตกใจลุกพรวดจากอาการนอน คลานหมอบเข้าไปหาพระธุดงค์หนุ่มกระซิบบอกเสียงสั่นๆอย่างตื่นเต้นหวาดกลัวว่า เจ้าบุญระวังนะมีคนปล่อยของมาแล้วมันพุ่งผ่านไปเมื่อครู่หากได้ยินเสียงมันพุ่งวนมาอีกท่านจงกลั้นใจแล้วหมอบลง และแล้วก็เป็นอย่างที่เขาพูดบอกเสียงวัตถุลึกลับที่ดังแซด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 ผ่านไปนั้นได้พุ่งย้อนกลับมาจริงๆส่างจ่ารีบกลั้นใจหมอบเอาตัวแนบกับพื้นเจ้าวัตถุลึกลับที่ได้ยินแต่เสียงนั่นพุ่งหวือผ่านไปสูงจากพื้นดินประมาณไม่เกินสองเมตรต้นไม้เล็กๆบางต้นขาดสะบั้นดังโครมครามส่างจาเหลียวไปทางพระธุดงค์เห็นท่านเปิดมุ้งกลดของท่านออกมาแล้วลุกขึ้นยืนมองไปทางเสียงที่ยังคงดังแซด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 แล้วหมุนวนกลับมาเป็นครั้งที่สาม เจ้าบุญนั่งลงหมอบลงมันกำลังย้อนกลับมาแล้วระวัง บอกให้ท่านนั่งลงหมอบด้วยความห่วงใยตกใจแต่คุณพระช่วยพระธุดงค์หนุ่มไม่ทำตามท่านยืนนิ่งมือขวาของท่านกำชายผ้ารับประเคนผืนบางไว้ พอวัตถุลึกลับที่พุ่งดังแซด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 ผ่านอากาศใกล้เข้ามาท่านก็ยกผ้าในมือของท่านสะบัดดังพรึบได้ยินเสียงชัดเจน แล้วบัดดลสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นวัตถุลึกลับที่พุ่งหวือวนเวียนผ่านไปมานั้นก็ร่วงแป๊กลงกลางดินห่างจากมุ้งกลดไปประมาณสองวา แสงไฟที่สาดส่องส่างจาได้เห็นเคียวคมงงปลายแหลมเล่มหนึ่งวางนิ่งอยู่เสียงหวือหวือคล้ายของมีคมพุ่งผ่านอากาศก็เงียบกริบไป โอ้เจ้าบุญท่าน ท่านสกัดเคียวอาคมได้ท่านทำได้อย่างไร สางจาอุทานแทบไม่เชื่อในสายตาแต่ยังไม่ทันที่จะได้พูดถามสิ่งใดต่อไปพลันในป่าเงียบก็บังเกิดเสียงลึกลับอย่างใหม่ขึ้นอีก คราวนี้เป็นเสียงดังเฟี้ยวเฟี้ยวคล้ายมีบางสิ่งบางอย่างหลายชิ้นพุ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วสูงจากพื้นดินประมาณไม่เกินสองเมตรอีกเช่นเดิมสางจาได้ยินแล้วก็กลั้นใจหมอบแนบกับพื้นดินอีกแต่พระธุดงค์หนุ่มท่านไม่หมอบท่านยืนสง่าคล้ายเตรียมพร้อมรอท่าเช่นหนแรก พอเสียงเฟี้ยวเฟี้ยวพุ่งผ่านเข้ามาใกล้ท่านก็สะบัดผ้าในมือดังปึ๊บ สิ้นเสียงสะบัดผ้าเสียงเฟี้ยวฟ้าวก็เงียบหายไปทันทีมีบางสิ่งบางอย่างร่วงกราวกราวตกกระจายเต็มพื้นดิน โอ้ตะปู สางจาอุทานตะลึงต่อภาพที่ได้เห็น เจ้าบุญโอ้ท่านสกัดหยุดเหล่าตะปูอาคมได้น่าอัศจรรย์เหลือเกิน ทันใดนั้นดวงใจที่สั่นระรัวด้วยความกลัวของสางจาก็อบอุ่นขึ้นวูบวูบเขารู้ในทันทีว่าเจ้าบุญพระธุดงค์หนุ่มรูปนี้ไม่ธรรมดาแล้วเพราะท่านสามารถสกัดคุณไสยที่หมออาคมปล่อยมาให้สิ้นพิษสงลงได้ในชั่วพริบตา สางจาใจเต้นระทึกอ้าปากจะซักถามแต่ยังไม่ทันจะได้ซักถามพลันสิ่งลึกลับอย่างใหม่ก็ปรากฏขึ้นอีกคราวนี้เป็นเสียงกระแสลมพุ่งผ่านป่ามาดังอู้อู้จนหมู่แมกไม้บนดอยหักกระจายดังโครมครามวูบเดียวเท่านั้นเงาดำทะมึนของควายเขาโง้งสองตัวตาลุกแดงประดุจเปลวไฟก็พุ่งพรวดออกมาจากดงไม้มันมาหยุดอยู่ห่างจากกลดและกองไฟไปประมาณสามวา มันเป็นควายธนูอาคมตัวสูงใหญ่พ่นลมออกจากจมูกดังฟุดฟัดฟุดฟัดขาหน้าตะกุยดินคล้ายจะพุ่งเข้ามาชน เจ้าบุญระวัง สางจาตะโกนร้องสุดเสียงด้วยความตกใจสุดขีดพระธุดงค์หนุ่มยังคงยืนนิ่งประจันหน้ากับควายลึกลับ ท่านสะบัดผ้าอีกหนพึบพึบ สิ้นเสียงสะบัดผ้าควายธนูผีตัวมหึมาทั้งคู่ก็มีอันเป็นไปมันทรุดหวบหาบลงกับพื้นคล้ายขาหักพับลงอย่างกระทันหันอึดใจต่อมาตัวดำทะมึนมหึมาของมันก็ลดขนาดวูบวูบลงอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นควายดินปั้นขนาดเท่าฝ่ามือ โอ้เจ้าบุญเฮาฝันไปหรือเปล่านี่ อิทธิฤทธิ์ของท่านศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน สางจาคลานเข้าไปก้มกราบแทบเท้าของท่านปานประหนึ่งได้เห็นเทพพยดาจากสวงสวรรค์เหาะลงมาอยู่ต่อหน้าใกล้เที่ยงคืนแล้วโยมสางจาจงถือคบไฟไปเก็บยาที่โยมต้องการเถิดหากชักช้าเลยเวลาจะเสียการนะโยมนะ พระธุดงค์หนุ่มเอ่ยเตือน สางจานึกขึ้นได้เงยหน้าแหงนมองเห็นดวงจันทร์เพ็ญลอยเด่นอยู่กลางท้องฟ้าเขากระโจนคว้าท่อนฟืนซึ่งลุกโพลงโพลงอยู่วิ่งออกไปยังต้นซ่านใหญ่ซึ่งมีเอื้องแซะเบิกบานชูช่อหอมฟุ้งอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์เขาแกะดึงออกมาทั้งรากทั้งต้นทั้งใบทั้งดอก ครั้นได้แล้วก็รีบวิ่งกลับมายังกองไฟข้างกลดของพระธุดงค์ คืนนั้น แม้อากาศจะเหน็บหนาวเย็นยะเยือกเงียบสงัดวังเวงแต่สางจาไม่มีความสะดุ้งกลัวใดๆเลยหัวใจของเขาอบอุ่นเพราะรู้ว่าได้อยู่ใกล้กับพระธุดงค์ผู้ทรงฌานฤทธิ์ เขานอนหลับเป็นตายรวดเดียวจนกระทั่งรุ่งแจ้งฟ้าสางจึงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ครั้นพอตื่นก็ได้เห็นว่าพระธุดงค์หนุ่มผู้ลึกลับรูปนั้นท่านเก็บมุ้งกลดแล้วท่านกำลังจะเตรียมตัวออกเดินทาง เจ้าบุญขอนิมนต์นิมนต์ท่านไปเฮือนของเฮาก่อนเถิดเฮาจะทำอาหารถวายท่าน สางจาประนมมือน้อมนิมนต์ โยมสางจาอาตมารับนิมนต์ไม่ได้เพราะมีกิจจำเป็นจะต้องจาริกต่อไปโยมอย่าห่วงอาตมาเลยจงรีบนำตัวยาที่ได้กลับไปบ้านโดยเร็วเถิดภรรยาและลูกน้อยของโยมต่างรอคอยอยู่ สางจารู้สึกเสียใจและอาลัยยิ่งล้นที่จะต้องจากพระธุดงค์หนุ่มรูปนี้ เขาอยากจะอยู่กับท่านนานๆอยากจะกราบอยากจะไหว้และตอบแทนพระคุณของท่านที่ได้ช่วยเหลือให้พ้นจากภัยมนต์ดำและช่วยให้เขาได้ต้นยาเอื้องแซะแสงจันทร์สมความปรารถนาเขาก้มกราบท่านพูดด้วยความสำนึกตื้นตันว่า ยินโจมข้าอ้อเจ้าบุญพระคุณของท่านเฮาจะจดจำไว้ตลอดชั่วชีวิตของเฮา พระธุดงค์หนุ่มซึ่งยืนแบกกลดสะพายบาตรอยู่ยิ้มน้อยๆพูดขึ้นว่า เจริญพรโยมสางจาขอให้อยู่ลีกินหวานแล้วอย่าลืมนะเมื่อลูกน้อยหายแล้วจงรีบไปยังวัดจองกลางเวียงโตนตามที่เคยอธิษฐานไว้เจริญพร พูดบอกดังนั้นแล้วท่านก็แบกกลดสะพายบาตรเดินจากไปช้าๆสง่างามและสำรวม สางจาอัศจรรย์ใจยิ่งนักที่พระธุดงค์หนุ่มรู้ถึงคำอธิษฐานบนบานของเขาณวัดจองกลางเวียงโตน เขายืนประนมมือมั่นมองตามร่างของท่านจนลับหายไปในพงไพรแห่งดอยเมิง สามวันต่อมาหลังจากได้ต้มยาให้กินแล้ว อาการไข้หนักของหนูน้อยอ่อนคำก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง เมื่อหายดีแล้วสางจาก็พาภรรยาและลูกน้อยเดินทางไปยังเวียงโตน นำเงินค่ารักษาไปมอบให้หมอสวยผู้เมตตาด้วยความเต็มใจตามสมควรแก่ฐานะของตน แล้วหลังจากนั้นทั้งสามคนก็ไปพักอยู่ที่วัดจองกลางเป็นเวลาเจ็ดวัน ได้กราบได้ไหว้องค์พระเจ้าพาราทุกเช้าเย็น ได้ช่วยกันปัดกวาดทำความสะอาดวิหารลานเจดีย์ตามที่เคยอธิษฐานบนบานไว้ทุกประการ และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ครอบครัวของสางจาก็มีความเป็นอยู่ที่ผาสุก อาถรรพ์ร้ายคุณไสยมนต์ดำบนดอยเมิงหายไปอย่างน่าพิศวง พวกหมอผีหมออาคมไม่มีใครกล้าปล่อยของไปยังดอยเมิงกันอีกเลย เพราะหากปล่อยไปวิชาจะเสื่อมสูญจนหมดสิ้น กาลเวลาแม้จะผ่านพ้นไปนาน แต่สางจาไม่เคยลืมพระธุดงค์หนุ่มรูปนั้น เขายังคงหวังอยู่ในใจเสมอเสมอว่าสักวันท่านจะมาโปรดเขาและลูกเมียที่บ้าน เขาเฝ้ารอคอยด้วยศรัทธา ว่าสักวัน สักวันท่านจะต้องกลับมาตามคำอธิษฐานของเขาต่อหน้าองค์พระเจ้าพาราที่เขาหมั่นกราบหมั่นไหว้ ทุกวัน ทุกคืน